รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับผมก็นี่คือการ
มึง
เล่นนะครับโอ้ยอะไรเนี่ยน้องคน
รู้ไหม
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า เปล่าดี
รู้ไหมว่ากูติดตาม iPhone ผ่าน
เฟซเหรอครับเฟซเหรอครับ
IG ตอนนี้เป็น IG ตอนนี้รู้ไหมว่า รู้ยังว่า iPhone มี IG อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อนะครับ iPhone B iPhone B ITV
ฮะ เฮ้ ยเอาดีๆ iPhone IG ใช่ไหมล่ะ
iPhone กี่วัน
เออนะครับ
กี่วันครับเนี่ย
ผม
ไม่ไหวเนี่ย
โอเคทุกคนกลับมาแล้วได้ยินยัง
ได้ยินแล้วนะครับ
โอเคนะครับผมนะฮะได้ยินก็แสดงว่าทุกคนจะได้เห็น
สักครู่นะ สักครู่นะเมื่อกี้นะผมบอกว่าผมมี IG ใช่ไหม
อ่า
ฮะผมมี IG ได้ในเนี่ยเพราะฉะนั้นที่ผมก็ไม่ได้บอกว่าสมัคร IG เลยสภาพ
อ๋อเพราะว่า iPhone B B B I TV ครับผม
อะไรเนี่ยบอม
ทีวีไทย น่าจะเป็นทีวีไทย
ไม่มีไทยไม่เงียบเลยเงียบ
ไม่ใช้เก่า
iPhone เงียบเงียบเงียบ
เอิม รู้ไหมครับว่าผมกำลังอัดเซียนอยู่นะครับ
เดี๋ยว
อ้า
เนี่ย
เสียทำไม ปุ๋ย
ผมอัดจีน
ไอโฟนมันจะเงียบตลอดเวลาไม่ได้นะ
แต่นี่ผมอัดจ
บอกนีะ
ไม่อัด
นนะฮะอัดผ่านโทรศัพท์มือถือ
เวฟไม่ได้นะ
ครับผมไม่อัดถ้า
ไม่ทันแล้วครับท่านผู้ชมครับด
ผมไม่อัด
ไปทำบ้องมึงเอง
ู การเบื้องหลังไปแล้วครับผมระหว่างการคุยครับผม
ตอนนี้
แล้วนี่คือช่วงคุย
ไอโฟนไอโฟนไอโฟนตอนนี้ไอโฟนเดี๋ยวนี้ช่วงโดนด่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราผมอยู่คัดนี้คือนวพลด่าได้เต็มที่เลยครับว่า นะฮะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงครอบครัว
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ครอบครัว บ้านนวะหรือบ้าน นไอโฟน
บ้านผมไม่มีบ้านผม เขากำลังไปซื้อของอยู่
อ๋ออ๋อนะครับเขากำลังไปซื้อโรงให้นวพล
อะไรเนี่ย
อะไรไม่ถึงโรงอาหาร เออ
เออไม่เกี่ยวครับผมเมื่อกี้คุณจะบอกว่าโลนวพลนะครับ
ไม่โรงนวพลก็คือโรงอาหาร
ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมครับช่วยย้อนกลับไปหน่อยครับท่านผู้ชม
เฮ้ยมันเกี่ยว อ๋อนะครับเขากำลังไปซื้อโรงให้นวพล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  ไอ้คุณใส่ร้ายผม
เลย
ซื้อโรงอาหาร
งั้นบอมขอรอดูในเซียเอาเลยแล้วกัน ลมแน่ๆครับผมแล้วผมจะบอกแล้วผมจะไอ้นี่ด้วยนะฮะทีมงานครับช่วยกลับไปย้อนกลับไปด้วยครับผม นะ
ไอ
เออ
ครับ
โฟนนะไอโฟนนะ
อะไรเนี่ยบอม
คือ พอก็ยัง จะได้อันนี้นะฮะจะได้ยีนะฮะ
อะไรนะทุกคนตอนนี้ผมอัดแล้วอย่า
พอได้ยังจะได้เล่นคุ
อย่าเล่นมุดคุดนี่ คุ
คุคัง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 
ว่าไงนะบอนคุณลุงคันหน่อยดี นะครับคุณหมอเขาเนียมนะครับ
พูดเองนะ พูดเองนะมึงพูดเอง
เดี๋ยวคุยเรื่องดีมแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคครับครับ
พูดเองนะ ฟังตอบผมให้ดีนะครับ1 2 3 เค
เจ๊อะไร
เออะไรไม่ตลก
ไม่ตลกอะไรวะ
คนดีติดตลก
ไม่ตลกอะไร
ห้องอะไรเดี๋ยว
ไอ้พวก
ไปใส่
โอ้ยนะครับผมจะมีปัญหากันอีกแล้วนะ
พร้อม พร้อมเลยนะ แล้วแม่งเตรียมพร้อมแบบเมื่อสักครู่นี้ไปใส่สีดำไปเลย
เออ บอล เค ไม่มีเสียงตอบรับ
โอเคครับผม
นะครับ
เออนะคุณไอโฟนเนี่ยคนดีๆแบบคนไอโฟนเนี่ยต้องชื่นชมนะฮะส่วนไอจวยนะครับก็แบบ200 ปีนะฮะ
ใช่ครับผมข้อหาคำหยาบครับผมตินติน
อ่า
ยา
<laughs> ยกปืนตื่น นะครับก็เซียนของเราในวันนี้นะครับเราก็จะ
อืม
ลาไปก่อนไม่ไวจันก็ไม่รู้ อุ้ยเพิ่งจะอัดไป5 นาทีเอง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพียวเพียวมาบอกว่าอะไรนะ ทำอะไรเพื่อนกูไม่ได้แล้วนอกจากนอน
สภาพนอนเนี่ยนะจะช่วยหายได้ แต่นอนก็ช่วยหายนะบอกก่อน นะฮะโอเคครับผมคุณเพียวนะครับช่วยทำให้อารมณ์ว่อนนะครับอารมณ์ดีนะบอกก่อน
แต่ผมก็ยังไม่ดีกับแม่งอ่ะ
นะครับผม
ไอ้เหี้ย
นะครับไอ้นี่อะไรนะ
เหตุ ใช้เหตุผลก็ไม่ใช้ว่ะเฮ้ยขอนิดนึงไอโฟน
เชิญ
สิ่งที่ทำอย่างเงี้ยแม่งไม่มีเหตุผลเลยว่ะ
ครับผม
คือที่ไม่อยากให้คุยเนี่ยก็แค่ให้ลดนิดนึงยังไม่ได้ห้าม
เออ สุดท้ายนี้
อันนั้นนะครับเราจะไม่สนใจเราจะไม่สนใจไอ ของที่เราไม่ถูกครับ
นี่คือสระอี เอาหอหีบมาใส่อ่ะ
ว้ายอย่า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 
กูเห็นแล้วรอบนึงบอนบอนถูกไหม เค
คุณลุงคันหลังคันเลยอย่าอย่าอย่านี่เราอาจอยู่ นะครับคุณลุงคันละคันละคันคุณลุงคันละคันละคันคุณละคันละคันละคันคุณละคันละคันละคัน จบ นะฮะ
พอพอพอ
นะครับผมบอกว่าพอนะครับผมจะไม่พอคุณลุงคันละคันละคันคุณลุงคันละคันละคัน
พออีกพออีกเอาอีกเลย
คุณละคันละคันละคันคุณลุงบอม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 คุณลุงบอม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 
ไปกันใหญ่แล้วจบ
แล้วก็บอกว่าเวนเนี่ยนะโอ้โหทีมเนี้ยเอ้ยจะตัดต่อนี้จะปวดหัวกับหนูวนไหม เวนใส่มาเลย
เออ มาตามมึงบ้างเค
นะครับผม เ
ยังไม่ตี
แล้วก็
ค
ก่อนตอนนี้ขอจริงจังก่อน
โอ้สภาพเพิ่งจะมาจริงจัง
โอเค
เออจริงจังก่อนได้ไหม
นะครับนะครับ
เออนิดนึงนะนิดนึงนะนะฮะนะฮะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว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 ถ้าแบบว่าถึงช่วงที่เล่นกันเมื่อไหร่เดี๋ยวซื้ออาหารหมาให้นะคุณไอโฟนนะ
เว้ยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยว ซื้อดาวพ่นไปโรงพยาบาลก็ได้นะฮะ
เว้ย
นะไม่ต้องเอาดาบอนไปลงทุนแล้วอ่ะนะฮะเอาเพชรดีกรีไปเลยฮะ
ซื้อดาวพ่นไปโรงพยาบาลด้วย
เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยเอาอย่าลืมวิสกัสด้วย
ดิสกัสโอ้นะครับผมโอ้เมนทอสนะครับกับโค้ดนะครับผมมาวางไว้โต๊ะบอลนะครับผมแล้วก็ เอาเมนทอสนะครับใส่โค้ดนะครับ
เบา
ระเบิดสิครับ
ผมทำให้ระเบิดพูม
เบาเบา
iPhone สนุกพอไหม
เอาสนุกพอว่าผมแล้วอย่าก็พอนะครับนึกถึงเลยว่าสนุกไหมไอ
คนคน
อะไรประมาณนี้
คนหลัง คนในบ้านเขาว่าผมด้วยเห็นไหม
ใช่ไหม
ใส่หูฟังดีครับ
เออ
ผมฟังเสียงไม่ได้
ไอ้จวยมันจะมีหูฟังให้ไหมล่ะ
ใช่นะวนมีหูฟังอยู่เพราะว่าเห็นหูฟังเขาเคยใส่มาถ่ายรูปด้วย
ไม่มีใช้ไม่ได้ พอไม่พอพูดแล้วไอโฟนบอกว่าเป็นเสียงแกะแพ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 ะ
อะไรเนี่ยผมเป็นเสียแก่ตอนไหนครับ
น้องพ น้องพลน้องพลไหนบอก ไหนไหนบอกว่าตอนนี้บ้านคุณเสียงดังไม่ได้ไง
เออมันก็เสียงมันไม่ได้ตอนนี้มีคนมาบอกแล้ว น้องผมอะ
ฮะใครเป็นคนบอกน้องน้องคุณเหรอ
ใช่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  นะฮะ
อ๋อนะครับผม
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นครับนะฮะคุณ iPhone นะครับจะโดนแบน 200 ปี
ครับ อย่าท่านผู้ชมครับผมนะครับจะท่านผู้ชมช่วยกำลังใจให้ผมด้วย
กำลังใจอะไรไม่ให้หรอกนะ
เออ ตอนนี้อัดเซียนอยู่ไหม อัดเซียนอยู่ไหม
อาจอยู่ลี
เออวะ ครับผม
นะฮะมาใส่ผมนะฮะ ผมว่าเรทคน13 ปีหรือไม่ก็18แน่ จะซูม
ไอโฟ
แล้วเขาก็เงียบนะครับ
น บอนฟังผมไม่ดีนะครับ
เขามองผมเนี่ยเห็นไหมมองผมเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม
บอน
เขามองผมแล้ว
บอนฟังผมไม่ดีนะครับ ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมินอะไรเมินอะไรคือ กำลังเจรจาคือกำลังเจรจากับคนปัญ่ญาอ่อนอยู่กันอยู่
เปลาหมายถึงว่าโมไม่ใช่มืน
ไม่
มา
โอ๊ตไม่ใช่
โอ้นะฮะ
เออ
เออนะ
กำลังเจรจา
ครับ
ไม่ช่วยก็อย่ามาหาว่าฉันเมินได้ไหม
อะไรผมยังไม่ได้บอกว่ามือเลยบอกว่าโมมเฉยๆอะไร สภาพ
น้องพลน้องพลเมื่อกี้ได้ยินไหม เออ
ไม่ผมบอก โมมผมเนี่ยเห็นไหมผมเนี่ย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 